สะดุดรักหัวใจจอมซน ตอนที่สิบสี่ เที่ยวก่อนอำลา เมื่อมาถึงสถานีตำรวจ ตรีภพ กุลนุชและมิราก็เข้าไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ห้องสอบสวน สวัสดีครับ เชิญนั่งก่อนครับทุกคน เจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวทักทายทุกคน เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้หญิงทั้งสองไปชี้ตัวคนร้ายที่อยู่ในห้องขังนะครับ ตอนนี้ผู้ต้องสงสัยไม่ยอมรับว่าจับตัวพวกคุณไปกักขัง ได้เลยค่ะ ดิฉันจำหน้าเขาทุกคนได้อย่างแม่นยำเลยค่ะ กุลนุชบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเดินตามไปที่ห้องขัง นายคนนี้เป็นลูกพี่มันค่ะ มันสั่งให้ลูกน้องมันจับดิฉันกับคุณมิราไปขังไว้ที่โกดังร้างท้ายหมู่บ้านค่ะ กุลนุชชี้มือไปที่ผู้ชายตัวโตหน้าเหี้ยมที่เป็นลูกพี่ที่สั่งให้จับพวกเธอทั้งสองคนไปกักขังไว้ และอีกสามคนน่ะเป็นลูกน้องของมันค่ะ มิราชี้ไปที่ผู้ชายอีกสามคน ต้องสอบสวนเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ ว่าใครเป็นผู้บงการให้จับพวกดิฉันไปเรียกค่าไถ่ กุลนุชบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็รับปากเพราะมันเป็นหน้าที่ของพวกเขาอยู่แล้ว หลังจากทำธุระที่สถานีตำรวจเสร็จ ตรีภพและกุลนุชก็มาส่งมิราที่บ้านคุณป้าของเขา และทั้งหมดก็มานั่งคุยกันที่ศาลาหน้าบ้าน พรุ่งนี้เราไปเที่ยวทะเลกันนะครับน้องมิรา จะได้พักผ่อนให้สบายใจก่อนกลับอังกฤษ ตรีภพบอกมิรา ซึ่งมิราก็รับปากหญิงสาวยิ้มกว้างออกมาในทันที คุณนุชไปด้วยกันนะคะ ไหวใช่ไหมคะ มิราอยากให้คุณนุชไปด้วยค่ะ ไปไหวสิคะ นุชไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ คุณนุชบอกด้วยน้ำเสียงสดใส ดีแล้วหนูนุชจะได้ไปพักฟื้นด้วย คุณป้าบอก งั้นเดี๋ยวป้าจะให้เด็กไปโทรจองตั๋วเครื่องบินเลยดีกว่านะ ว่าแล้วคุณป้าก็เดินเข้าไปในบ้าน มิราเข้าใจแล้วล่ะค่ะ ว่าทำไมพี่ภพถึงได้รักคุณนุชอย่างนี้ มิรามองหนุ่มสาวทั้งสอง พี่ภพตาแหลมจริงๆนะคะ มิรายอมแพ้ค่ะ คุณนุชเป็นคนดีจริงๆนะคะ มิราบอกด้วยน้ำเสียงจริงจังและนุ่มนวล คุณมิราชมนุชเกินไปแล้วนะคะ คนถูกชมพูดเธอเขินจนหน้าแดง ตรีภพไม่ได้พูดอะไรนอกจากโอบกอดกุลนุชเข้ามาในวงแขนเบาๆ คุณภพคะ อายคุณมิรามั่งสิคะ หญิงสาวบอกตรีภพ กุลนุชขืนตัวออกมาจากอ้อมแขนของชายหนุ่ม มิราจึงหัวเราะเบาๆกับอาการของหญิงสาว ตะวันบ่ายคล้อยแล้ว ทุกคนเดินทางมาถึงรีสอร์ทของตรีภพที่ภูเก็ตในวันต่อมา สวยจังเลยค่ะพี่ภพ ทะเลที่นี่สวยจังเลยค่ะ รีสอร์ทก็สวยด้วย เดี๋ยวมิราจะถ่ายรูปไปอวดคุณแม่เยอะๆเลยนะคะ มิราบอกอย่างตื่นเต้น เดี๋ยววันนี้พี่ให้พนักงานเขาย่างอาหารทะเลสดๆมาให้ทานนะครับ แต่ตอนนี้พี่ว่าพวกเราเข้าที่พักกันก่อนดีกว่านะครับ คุณย่าคงจะเหนื่อยกับการเดินทางแล้ว ตรีภพบอกทุกคนให้แยกย้ายเข้าที่พัก ก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะ ย่าละเหนื่อย เหนียวเนื้อเหนียวตัวเต็มทีแล้ว คุณย่าบอกพร้อมกับชวนคุณป้าและอาหญิงเข้าไปที่ห้องพักด้วยกัน มิราจึงขอตัวไปด้วย นุชไปด้วยสิคะคุณนุชทำท่าจะเดินตามมิราไป คุณนุชครับคุณนุชต้องมากับผมนะครับตรีภพบอกหญิงสาวพร้อมกับประคองเธอให้เดินไปอีกฟากหนึ่งของห้องพักส่วนตัว ผมจะดูแลคุณเองนะครับคุณนุชคุณยังป่วยอยู่คุณอยู่คนเดียวไม่ได้นะครับต้องอยู่กับผม แต่แต่นุชว่ามันจะดีเหรอคะคุณนุชบอกชายหนุ่ม ไม่เป็นไรหรอกครับคุณย่าท่านไว้ใจผม แต่นุชไม่ไว้ใจคุณนี่คะคุณน่ะชอบรังแกนุชอยู่เรื่อยเลย หญิงสาวบอกแต่ก็เดินตามชายหนุ่มไปอย่างว่าง่าย เมื่อเข้ามาในห้อง คุณนุชอาบน้ำพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปดูงานกับวาริศก่อนเดี๋ยวกลับมานะครับตรีภพโน้มหน้าเข้าไปใกล้พร้อมกับบอกหญิงสาวแล้วก็เดินออกจากห้องไป คนบ้าชอบทำให้เราหายใจไม่สะดวกอยู่เรื่อยเลย พูดจบก็ล้มตัวลงนอนที่เตียงแล้วเธอก็หลับไป มารู้ตัวอีกทีก็เหมือนมีใครมาหายใจรดที่แก้มหญิงสาวงอเงียลืมตาตื่น คุณภพคุณนุชพูดเสียงเบาๆ ตื่นแล้วเหรอครับคนขี้เซาตรีภพพูดพร้อมกับหอมแก้มของหญิงสาว กี่โมงแล้วคะนุชหลับยาวเลยแน่ๆคุณนุชถามเธอรีบลุกขึ้นนั่ง หกโมงเย็นแล้วครับตรีภพบอกเธอเพิ่งสังเกตเห็นว่าชายหนุ่มอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเพราะหญิงสาวได้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆจากกายของเขา นุชหลับไปนานเลยป่านนี้คุณย่าคงรอแย่แล้วทำไมคุณไม่ปลุกนุชล่ะคะ คุณนุชครับยังพอมีเวลาครับอาหารเย็นเราทุ่มหนึ่งครับ งั้นนุชขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะหญิงสาวพูดจบก็รีบลุกขึ้นเดินเข้าไปห้องน้ำทันที คุณนุชถอดเสื้อเองได้ใช่ไหมครับให้ผมช่วยไหมครับตรีภพร้องถามตามหลังเธอไม่ต้องค่ะนุชถอดเองได้เสียงแหลงของหญิงสาวดังมาจากห้องน้ำ หลังรับประทานอาหารค่ำเสร็จแล้วทุกคนมานั่งชมบรรยากาศรับลมทะเลยามค่ำคืนอากาศเย็นสบายลมทะเลพัดมาเป็นระยะระยะ หนูนุชแผลเป็นยังไงบ้างคุณย่าถามหญิงสาวขณะนั่งทานผลไม้ที่เฉลียงหน้าตึก ไม่ค่อยเจ็บแล้วล่ะค่ะเราตัดไหมอย่างเดียวค่ะคุณนุชหันมาบอกคุณย่า คุณนุชนะเธอเก่งมากเลยนะคะมิราบอกกับทุกคน ไหนเล่าให้ย่าฟังสิจ๊ะว่าตอนที่โดนจับตัวไปเป็นยังไงมั่งคุณย่าบอกมิราด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นขอให้เธอเล่าให้ฟัง นั่นน่ะสิจ๊ะอาก็อยากฟังคุณอาหญิงพูดเสริมขึ้นอีกคน ก็ตอนที่มิราโดนจับตัวไปถ้าไม่มีคุณนุชไปด้วยมิราต้องแย่แน่ๆเลยค่ะยิ่งตอนที่ต้องกระโดดลงจากหน้าต่างนะคะเสียวมากเลยค่ะมิราเล่าอย่างตื่นเต้น ว้ายกระโดดลงจากหน้าต่างด้วยเหรอจ๊ะคุณป้าอุทาน ค่ะมิรากลัวมากเลยคุณนุชทั้งปลอบทั้งขู่กว่ามิราจะยอมกระโดด แล้วยิ่งตอนหนีเข้าไปในป่าอีกนะคะยิ่งน่ากลัวค่ะ เป็นยังไงเหรอจ๊ะ คุณอาหญิงถามอย่างตื่นเต้นพร้อมกับทำหน้านิ่วคิ้วขมวด ก็ขณะที่มิรากับคุณนุชกำลังวิ่งหนีเข้าไปในป่านะสิคะ มันก็ยิงปืนใส่พวกเราค่ะ คุณนุชนะเอาตัวมาบังมิราก็เลยโดนยิงบาดเจ็บค่ะ แล้วพวกหนูหนีออกมาได้ยังไงกันจ๊ะ คุณย่าถามอย่างตื่นเต้นมั่ง ก็คุณนุชอีกนั่นแหละค่ะ วางแผนทำทีว่าเราวิ่งหนีเข้าป่าไป แล้วก็วิ่งย้อนกลับมาหลบที่พงหญ้ารก ตรงทางเข้าป่านั่นแหละค่ะ มิรานี่หัวใจแทบหยุดเต้นเลยนะคะ เมื่อพวกมันวิ่งผ่านมาตรงที่เราหลบอยู่ คุณนุชบอกให้มิราหมอบให้ต่ำที่สุด พวกมันเดินผ่านไป มิรากับคุณนุชก็วิ่งย้อนกลับมาที่โกดัง คุณนุชเป็นคนขับรถเครื่องพามิราหนีออกมาค่ะ โถแม่คุณ ทั้งที่แขนยังเจ็บนี่นะ คุณป้าหญิงพูดอย่างแผ่วเบาด้วยน้ำเสียงที่รู้สึกสงสารคุณนุช ตอนนั้นนุชลืมไปเลยค่ะว่าถูกยิง คิดแต่ว่าต้องหนีให้รอดค่ะ คุณนุชบอกทุกคน แต่มีเด็ดกว่านั้นอีกนะคะ มิราบอกทุกคน มีอะไรอีกเหรอจ๊ะ คุณอาหญิงถามด้วยเสียงตื่นเต้น ก็คุณนุชนะสิคะ ก่อนออกจากโกดัง ชวนมิราเผาโกดังของพวกมันด้วยล่ะค่ะ โอ๊ยตายแล้ว อกอีเป้นจะแตก คุณย่าเผลออุทานออกมา ก็บังเอิญเหลือบไปเห็นไฟแช็กที่อยู่แถวนั้นพอดีค่ะ กะจะเผาถ่วงเวลาเฉยๆค่ะ คุณนุชพูดเสียงอ่อยๆ ไฟไหม้หมดเลยครับคุณย่า ทีภพพูดเสริมขณะที่นั่งฟังอยู่นาน อย่าพูดดังไปนะคะ เดี๋ยวตำรวจได้ยินแล้วจะยุ่ง เพราะเขาสงสัยอยู่เลยค่ะว่าใครเป็นคนเผา ครูนุชบอกทุกคนเบาๆ มิราไม่รู้จะขอบคุณคุณนุชยังไงดีค่ะ หญิงสาวหันไปจับมือครูนุชอย่างซึ้งน้ำใจ ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณมิรา เรารอดก็ดีแล้ว ครูนุชบอกหญิงสาว แล้วตำรวจว่ายังไงมั่ง คุณป้าถาม ตอนนี้จับคนร้ายได้แล้วครับ รอแต่ให้มันสารภาพว่าใครเป็นคนบงการเท่านั้นเอง ตรีภพบอกกับทุกคน งั้นหนูมิราต้องระวังตัวไว้หน่อยก็ดีนะจ๊ะ อย่าไปไหนมาไหนคนเดียว ภพต้องดูแลน้องหน่อยนะ คุณย่าบอก เพราะกลัวว่ามิราจะโดนจับไปอีก มิราจะระวังตัวค่ะคุณย่า คุณย่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พรุ่งนี้เราจะไปดำน้ำดูปะการังกันนะครับ เสียดายที่นุชลงน้ำไม่ได้ คุณมิราดำน้ำลงไปดูแทนนุชด้วยนะคะ ครูนุชบอกมิราด้วยความเสียดาย แต่คุณนุชต้องออกไปนั่งเรือเที่ยวด้วยกันนะคะ คุณย่าไปด้วยกันนะคะ มิราชวนทุกคนให้ไปด้วยกัน ตามสบายเลยจ้ะเด็กๆ ย่าขอตัวดีกว่า นั่งนานๆไม่ไหวหรอก ป้าเขาขอตัวด้วยนะจ๊ะ อยู่จะอยู่กับคุณย่าจ้ะ อยู่เป็นเพื่อนคุณย่าดีกว่า อาก็ไม่ไปดีกว่าจ้ะ นั่งเรือนานๆไม่ไหวหรอก เมาเรือ สาวต่างวัยสามคนปฏิเสธพร้อมกัน ว้า อย่างนี้ก็ไม่สนุกนะสิคะ มิราพูดขึ้นเมื่อสามสาวสูงวัยปฏิเสธไม่ไปด้วย พี่ให้คุณวาริศไปเป็นเพื่อน คอยดูแลน้องอีกคน วาริศเขาดำน้ำเก่ง และอีกอย่างนอกจากเราแล้วก็มีแขกที่มาพักไปดำน้ำด้วยพร้อมกัน รับรองว่าน้องมิราสนุกแน่นอนครับ งั้นย่าว่าเราแยกย้ายกันไปนอนพักผ่อนกันดีกว่าไหมจ๊ะ พรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้า ดีไหมจ๊ะหนูมิร่า คุณย่าหันมาถามมิร่า ก็ดีค่ะคุณย่า งั้นมิร่าขอตัวไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน พูดจบมิร่าก็รีบลุกขึ้นเดินออกไปยังห้องพักของตัวเอง ตามด้วยคุณย่า คุณป้าและคุณอาหญิง ดูแลหนูนุชด้วยนะจ๊ะตะภพ คุณย่าหันมาบอกตรีภพก่อนที่จะเดินออกไป ครับคุณย่า ราตรีสวัสดิ์นะครับคุณย่า ตรีภพพูดพร้อมกับหันมาหาคุณนุช งั้นเราเข้าห้องเราดีกว่านะครับ ลมพัดแรงแล้วเดี๋ยวคุณนุชจะไม่สบายเอานะครับ ค่ะ เดี๋ยวนุชไปทานยาก่อนนอนด้วย เมื่อกี้ลืมหยิบมาด้วยค่ะ หญิงสาวบอก ชายหนุ่มลุกขึ้นพร้อมกับไปโอบเอวหญิงสาว พาเดินเข้าไปที่ห้องพัก เมื่อมาถึงห้องพัก ตรีภพเอายาก่อนนอนให้หญิงสาวทานเรียบร้อยแล้ว ครูนุชขอตัวเข้าไปล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้า คุณภพเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสิคะ จะได้พักผ่อน ครูนุชบอกชายหนุ่มเมื่อเธอเดินออกมาจากห้องน้ำ ครับ แต่คุณนุชมานอนก่อนสิครับ ตรีภพบอกหญิงสาว พร้อมกับเปิดผ้าห่มรอเธอ นุชเขินจังเลยค่ะ ไม่ค่อยคุ้นเลย มันแปลกๆยังไงไม่รู้ ครูนุชบอกพร้อมกับเดินมานั่งที่เตียงอย่างอายๆ ไม่ต้องอายหรอกครับ เดี๋ยวก็ชิน เพราะอีกหน่อยเราก็จะอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดแล้วนะครับ ตรีภพเชยคางหญิงสาวขึ้นพร้อมกับหอมแก้มเธอเบาๆหนึ่งที จนคุณถูกหอมแก้มร้อนเผาไปทั้งตัว นอนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมา ตรีภพโน้มตัวหญิงสาวให้ลงนอนแล้วห่มผ้าให้เธอ จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำ เมื่อกลับออกมาก็พบว่าหญิงสาวหลับไปแล้ว เขาค่อยๆเลื่อนตัวเข้าไปใต้ผ้าห่มผืนเดียวกับหญิงสาวอย่างแผ่วเบา เพราะกลัวเธอจะตื่น เขานอนมองหน้าหญิงสาวที่หลับตาพริ้มอยู่ตรงหน้าเขาอย่างมีความสุข นี่ถ้าคุณเป็นอะไรขึ้นมาผมจะอยู่ได้ยังไง เขาบ่นกับตัวเองในใจ พร้อมกับกอดกระชับร่างของหญิงสาวเข้าแนบไว้กับอก ก่อนที่ทั้งคู่จะหลับไหลไปด้วยกัน เช้าวันใหม่ แสงแดดอ่อนๆสาดส่องมาภายในห้อง ครูนุชยังซุกตัวอยู่ในอ้อมกอดอันอบอุ่นของชายหนุ่มคนที่เธอรัก หญิงสาวขยับตัว แต่รู้สึกว่ามีอะไรหนักๆมาทับที่เอวของเธอ หญิงสาวงวงเงียลืมตาตื่นขึ้นมา ก็พบว่าเธอไม่ได้นอนอยู่คนเดียว คุณภพ หญิงสาวอุทานเบาๆ เธอค่อยๆยกแขนที่พาดลำตัวของเธอออกมาอย่างช้าๆ แต่ไม่ทันที่จะยกออกชายหนุ่มเหมือนรู้ตัว กอดกระชับแน่นกว่าเดิม ทั้งที่ตายังหลับอยู่ แถมยังเอาจมูกของเขามาไซ้ที่หน้าผากของเธออีก คุณภพคะ ปล่อยนุชได้แล้วค่ะ ตื่นแล้วเหรอครับ ผมกำลังหลับสบายเลย นอนต่ออีกหน่อยนะครับ ดีจังเลยที่ได้นอนกอดคุณทั้งคืน ชายหนุ่มพูดทั้งที่ยังไม่ลืมตา ตื่นก่อนเถอะค่ะ นี่ก็สายมากแล้ว นุชอายคุณย่านะคะ ยังไม่ทันแต่งก็นอนตื่นสาย แถมนอนห้องเดียวกับหลานชายท่านอีก ครูนุชบอกด้วยความรู้สึกของเธอจริงๆ คุณนุชอย่าคิดมากสิครับ คุณย่าท่านเข้าใจ ไม่งั้นท่านไม่ปล่อยให้ผมอยู่ดูแลคุณนุชหรอกนะครับ เราโตแล้ว ตรีภพบอกหญิงสาวให้คลายวิตก คุณต้องตื่นได้แล้วค่ะ ไม่งั้นคืนนี้นุชไม่ให้คุณนอนด้วยนะ คุณนุชบอกด้วยสีหน้าเขินๆ ชายหนุ่มรีบลืมตาเขินตื่นขึ้นมาทันที ตกลงคืนนี้เราจะนอนด้วยกันแล้วใช่ไหมครับ ตรีภพทำตาลูกวาวเจ้าเล่ห์จนหญิงสาวต้องหยิกเข้าที่ต้นแขนของเขาเบาๆ นอนด้วยกันเฉยๆค่ะ ไม่มีอะไรเกินเลย คุณนี่บ้องใหญ่แล้ว ไม่คุยกับคุณแล้วไปอาบน้ำดีกว่า พูดจบหญิงสาวก็รีบลุกขึ้นเดินเข้าไปห้องน้ำทันที ปล่อยให้ชายหนุ่มนอนยิ้มอยู่คนเดียวอย่างมีความสุข เป็นยังไงจ๊ะ หลับสบายดีไหมหนูนุช คุณย่าเอ่ยทักเมื่อเห็นคุณนุชเดินเข้ามาสมทบที่ห้องอาหาร ค่ะคุณย่าขอโทษด้วยนะคะที่นุชตื่นสาย คุณนุชพูดเสียงอ่อยๆ สายที่ไหนกันจ๊ะ คนอื่นเขายังไม่ตื่นกันเลย แต่ก็มีเราสองคนนี่แหละที่ตื่นขึ้นมา มามามานั่งรับลมทะเลกันดีกว่าจะได้สดชื่น คุณย่าพูดแล้วถามถึงตรีภพ ซึ่งหญิงสาวบอกว่าตอนที่เธอออกมาเขายังอาบน้ำอยู่เลย เธอรีบออกมาหาทุกคนก่อนเพราะคิดว่าสายแล้ว สองสาวต่างวัยนั่งคุยกันอย่างถูกคอ รอจนทุกคนมาพร้อมกันจึงทานอาหารเช้าร่วมกัน จากนั้นกลุ่มหนุ่มสาวก็เตรียมตัวออกไปดำน้ำ ซึ่งนอกจากเป็นกลุ่มของตรีภพแล้วก็ยังมีกลุ่มแขกที่มาพักที่รีสอร์ทอีกประมาณ ห้าหก คน จึงทำให้ดูครึกครื้นเป็นพิเศษ หนึ่งในแขกที่ไปด้วยรู้สึกจะมีชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งดูเขาจะสนใจกุลนุชเป็นพิเศษ เพราะเห็นเขาแอบมองหญิงสาวตั้งแต่เริ่มเดินขึ้นเรือ เมื่อเรือมาถึงบริเวณที่สำหรับดำน้ำดูปะการัง ทุกคนจะได้รับการแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านการดำน้ำ ซึ่งทางรีสอร์ทจ้างมาเพื่อให้ดูแลแขกที่ชอบการดำน้ำโดยเฉพาะ เมื่อทุกคนฟังคำชี้แจงจนเข้าใจ ต่างก็พร้อมที่จะลงไปดำน้ำ คุณนุชอยู่คนเดียวไม่เหงานะคะ มิราถามคุณนุชก่อนลงน้ำ ไม่ต้องห่วงนุชหรอกค่ะ นุชสบายมาก ให้ผมอยู่เป็นเพื่อนไหมครับที่รัก ตรีภพพูดเสียงอ้อนแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เหมือนรู้ว่ามีคนแอบมองหญิงสาวผู้เป็นที่รักอยู่ ไม่เป็นไรค่ะ นุชอยู่ได้ เที่ยวเผื่อด้วยนะคะ ถ่ายรูปมาให้นุชดูด้วยล่ะ นุชจะรอดูอยู่ด้านบน คุณนุชบอกชายหนุ่มให้รีบลงไปในน้ำ แต่ก่อนที่จะไปตรีภพก็แอบจูบที่แก้มของหญิงสาวหนึ่งที จนคุณนุชหน้าแดงเพราะเขินที่ถูกชายหนุ่มจูบต่อหน้าคนอื่น คุณภพคะอายคนอื่นเขาหน่อยสิคะ หญิงสาวพูดเบาๆ แต่ชายหนุ่มกลับหัวเราะชอบใจ แล้วกระโดดลงน้ำไปด้วยท่าทีที่สวยงาม เมื่อทุกคนลงไปดำน้ำแล้ว ก็เหลือแต่กุลนุชและพนักงานเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มบนเรือ เธอจึงสั่งน้ำส้มและขนมเค้กมาทานเล่นระหว่างรอ ผ่านไปชั่วโมงกว่าๆ แขกบางคนก็เริ่มขึ้นมาจากน้ำ ทยอยขึ้นมาบนเรือ ขอนั่งด้วยคนนะครับ ชายหนุ่มแปลกหน้าผู้มาใหม่เดินเข้ามาที่โต๊ะของกุลนุชที่เธอนั่งอยู่ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองเจ้าของเสียง ค่ะ เชิญสิคะ หญิงสาวบอก คุณไม่ลงไปดำน้ำเหรอครับ ชายหนุ่มถาม ไม่หรอกค่ะ ฉันมีแผลที่แขนค่ะ ผมกรวิทย์ยินดีที่รู้จักคุณนะครับ ดิฉันกุลนุชค่ะ เรียกนุชเฉยๆก็ได้ ครับ คุณนุชครับ คุณมาเที่ยวที่นี่บ่อยไหมครับ ชายหนุ่มถามด้วยน้ำเสียงเรียบๆ มาที่นี่สองครั้งแล้วค่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่สิคะ สามครั้งแล้วค่ะ รวมครั้งที่ตอนมารีสอร์ทยังไม่เสร็จนะคะ กุลนุชบอกเขา ผมมาที่ภูเก็ตหลายครั้งแล้วครับ เพื่อนบอกว่าปะการังแถวนี้สวยก็เลยลองมาดูนะครับ แล้วเป็นยังไงคะ ได้ลงไปชมแล้วสวยอย่างที่เขาบอกไหมคะ ก็สวยดีนะครับ แล้วคุณอยู่คนเดียวอย่างนี้ไม่เบื่อแย่หรอครับ ชายหนุ่มถามอย่างเห็นอย่างสนใจ ก็ไม่นี่คะ วิวแถวนี้ก็สวยดีค่ะ ลมทะเลก็พัดมาเย็นสบายดีค่ะ หญิงสาวตอบพร้อมกับยิ้มน้อยๆให้ชายหนุ่ม ขณะที่ทั้งสองหนุ่มสาวกำลังคุยกันอยู่นั้น ก็มีสายตาคู่หนึ่งมาจับจ้องมองที่พวกเขา คุณนุชครับ ผมกลับมาแล้วครับ ทีภพบอกด้วยเสียงดังมาแต่ไกล หญิงสาวหันไปหาเสียงชายหนุ่มที่คุ้นเคย พร้อมกับส่งยิ้มหวานไปให้ พอชายหนุ่มเดินมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง โน้มหน้าลงมาหอมแก้มหญิงสาวอย่างไม่เกรงใจชายหนุ่มที่นั่งคุยอยู่กับเธอก่อนหน้านี้ คุณภพคะ คุณนุชเรียกชื่อชายหนุ่มคนที่หอมแก้มเธอ อายคุณกรวิทย์เขามั่งสิคะ หญิงสาวปราม อ๋อ ขอโทษครับ ผมไม่ทันได้มอง ผมตรีภพ เป็นแฟนของคุณนุชครับ ตรีภพบอกชายตรงหน้าพร้อมกับโอบไหล่หญิงสาวอย่างตั้งใจ ครับผมกรวิทย์ยินดีที่ได้รู้จักคุณตรีภพ เจ้าของรีสอร์ทและโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในภูเก็ตนะครับ กรวิทย์พูดแนะนำตัวเองพร้อมกับลุกขึ้นยืน ผมขอตัวก่อนนะครับ รบกวนคุณนุชนานแล้ว สวัสดีครับ พูดจบ เขาก็โค้งศีรษะเล็กน้อยให้กุลนุชแล้วเดินออกไปอีกฟากหนึ่งของเรือ ผมไม่อยู่มีหนุ่มแอบมาจีบคุณเลยเหรอครับเนี่ย ตรีภพพูดพร้อมกับนั่งลงข้างๆ แล้วคุณมิล่าล่ะคะ กุลนุชถามหาหญิงสาวเพราะยังไม่เห็นเธอเดินมาด้วย มิราเขาติดใจขอดำไปดูอีกรอบ แต่นุชไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมให้วาริศอยู่เป็นเพื่อนเธอแล้ว ตรีภพบอกพร้อมกับยกแก้วน้ำส้มของหญิงสาวขึ้นดื่ม เดี๋ยวนุชสั่งให้คุณอีกแก้วหนึ่งดีกว่านะคะ กุลนุชรีบบอก ไม่เป็นไรหรอกครับ ดื่มแก้วเดียวกันก็ได้ ชายหนุ่มบอกหน้าตาเฉย ผมไม่ชอบคุณกรวิกอะไรเนี่ยเลย ตรีภพบอกกับคนรักตรงๆ เขาเป็นลูกค้านะคะ อีกอย่างเขาแค่มาคุยเฉยๆค่ะ ไม่มีอะไรหรอกหึงไม่เข้าเรื่องนะคุณ พูดจบหญิงสาวก็เอามือบีบจมูกชายหนุ่มเบาๆ เขารีบจับมือหญิงสาวไว้แล้วรวบขึ้นมาจูบ หลังจากเที่ยวทะเลกลับมา มิราก็ต้องเดินทางกลับอังกฤษ มิราต้องขอบคุณพี่ภพและคุณนุชมากนะคะ ที่ดูแลมิราเป็นอย่างดี โดยเฉพาะคุณนุชขอให้แผลหายเร็วๆนะคะ มิราบอกขอบคุณขณะที่รอขึ้นเครื่องที่สนามบิน แล้วกลับมาเที่ยวใหม่นะคะ คุณมิรา เดี๋ยวน้องมิราก็กลับมาร่วมงานแต่งงานของเรา อย่าลืมนะครับน้องมิรา ตรีภพบอก ไม่ลืมหรอกค่ะ เดี๋ยวมิราจะบอกคุณพ่อคุณแม่ให้มาร่วมงานด้วยนะคะ มิราบอกพร้อมกับจับมือกุลนุช เดี๋ยวพี่จะโทรไปเชิญท่านด้วยตัวเองเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวมิราเข้าไปข้างในก่อนนะคะ เขาเรียกแล้ว มิราพูดจบเธอสวมกอดกุลนุชและตรีภพแล้วเดินเข้าไปในห้องผู้โดยสารเพื่อรอขึ้นเครื่อง งั้นเรากลับกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวคุณนุชต้องไปพบหมอเพื่อตัดไหมด้วยใช่ไหมครับ ตรีภพบอกหญิงสาวพร้อมกับโอบเอว พาเดินออกไปเพื่อขึ้นรถที่จอดรออยู่หน้าตึกทางเข้าสนามบิน ค่ะใช่ค่ะ วันนี้แล้วนี่นาที่จะต้องไปตัดไหม เกือบลืมไปเลยนะคะเนี่ย กุลนุชบอกชายหนุ่มพร้อมกับขำตัวเองที่ลืมวันที่หมอนัด ชายหนุ่มเอามือขยี้ผมหญิงสาวเบาๆอย่างรักใคร่